ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับครับผมพรเทพครับ ครับที่ใครๆเขาเรียกว่ากัน คุณลุงพรเทพครับครับผมขายข้าวเกรียบปลาครับครับแล้ว ตอนนี้ผมก็ได้เปิด ช็อปชิปสมายครับ ชื่อว่าชิปสมายเซอร์วิสครับครับอยู่ที่รามอินทรา31ครับ ครับถ้าใครอยู่แถวรามอินทรา31หรือใครอยู่ย่านกม.4ครับ หรือถ้าใครขายของออนไลน์ครับก็เชิญไป ใช้บริการช็อปผมได้นะครับครับเป็นช็อปของผมเองครับครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับครับนี่ครับ นี่ครับมี ไปรษณีย์ไทยมีแฟลช มี DHL มี Lazada แล้วก็ ซื้อตั๋วเครื่องบินได้ชำระ ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ได้ครับครับ ครับ แต่ ในส่วนสินค้าผมก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับยังขายเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ยังมีสินค้าหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าเป็นคุกกี้เป็นบราวนี่เป็นข้าวเกรียบปลาข้าวเกรียบกุ้งครับ ครับ ผมจะไลฟ์สด ทุกวันครับครับ ช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่าๆครับครับ ครับถ้าเกิดยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับ ครับ สินค้าที่ขายดี ที่สุดก็คือบราวนี่ครับบราวนี่ครับขายดีมากๆเลยครับ ครับ ครับ ถาดละ75ครับ3 ถาด210ครับครับ ครับ ค่าส่ง80เป็น290ครับข้าวเกรียบปลาก็ยังมีครับเดี๋ยวหยิบให้ดูครับแป๊บนึง ครับข้าวเกรียบปลาครับนี่ครับข้าวเกรียบปลา ครับเป็นข้าวเกรียบ ปลาปัตตานีครับถุงใหญ่มากขอบอก ใหญ่จริงๆครับถุงละ40ครับขายถูกมากๆครับ3 ถุง 100ครับ3 ถุง 100ครับค่าส่ง80เป็น180ครับ ครับสินค้ามีหลากหลายมากมายครับสินค้ามีหลายรายการครับครับ ครับถ้าเกิดท่านได้สนใจครับครับก็ ก็เข้าไปดู ตอนผมไลฟ์สดได้นะครับสินค้ามีหลายอย่างเลยครับครับก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ